แปดบาท
สวัสดีค่ะ อยู่กับสาวโบสายลุยนะคะ วันนี้เราก็จะพาไปดูช่างนกนะคะทำงานตอนนี้ก็เริ่มใส่อะไรแต่งข้างหน้านะคะ ข้างหน้าพวกเป็นพวกเลดพวกอะไรนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะทุกคน ไปค่ะ หลังจากที่ช่างนกนะคะ ไปเอาของตั้งแต่เช้า ไปเอา เอ่อ ของก็คือพวก นี่เดี๋ยวจะพาไปดูของ เป็นเลดนะคะ เลดที่สั่งพับไว้เนาะที่เมือง แล้วก็ไปเอากระบะอลูมิเนียมนะคะ ที่ขนส่งพนมรุ้งนะคะ อืม ก็ได้มา คนนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะ มาทำกระบะนะคะ น่าจะเป็นกระบะดำที่ลงลงไปนะคะ ที่ช่างได้รับงานไว้เนาะ นะคะ ก็ของยังไม่ลงจากรถนะคะ ก็เอาแก๊สไปเติมด้วยนะคะทุกคน ก็จะมีแผ่นเลดนะคะ มีแผ่นเลด โอ้โห อะไรข้างล่าง เห็นบ่พี่น้อง ข้างล่างก็มีเครื่องมืออะไรเยอะแยะนะคะ เราจะมาเบิ่งช่างทำงานกันนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เริ่มใส่ อะไรแต่งนะคะ พวกเลดที่ลูกค้าสั่งนะคะ เมื่อกลางวันก็เจ้าของรถก็เข้ามาดูนะคะ เข้ามาดูเอา เอ่อ เขาเรียกอะไร เอาป้ายทะเบียนมาให้นะคะ ช่างของเราก็กำลังใส่ไฟนะ ไฟตัวเดิมนะคะ แต่เราเป็นตัวใหม่เนาะ ที่ลูกค้าสั่งไว้ ข้างหน้าก็แปะแล้วค่ะ ตัวเลดนะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู อันนี้ก็ใส่ไฟนะ อันนี้เราก็ตัดบ่ ค่ะพ่อ เดี๋ยว เราตัดไหมพี่นกสายนี้ ฮะ ไว้แบบนี้นะ อุ้ย เอาไว้แบบยาวแบบนี้เลย ทั้งสองข้างเลยนะเนาะ ใส่สปอตไลท์นะคะ ไม่ไม่ไม่อย่ามาตรงนี้ ใส่สปอตไลท์นะคะ น่าจะใส่ทั้งสองข้างนะ ไม่ อย่าเดินตามตูดดี ไอ้นี่ มันเศษเหล็กเยอะ พาน้องไปฝั่งโน้นไม่งั้นไม่ได้ไป ไปเลย เศษเหล็กเยอะ ยังไม่ได้กวาดนะคะ สปอตไลท์ใส่สองข้างเลยนะคะ อันนี้ก็ ลง แล้ว อันนี้ก็ทำสีใหม่นะคะ สวยบอสวยบอ พี่น้อง ก็เจ้าของรถ เมื่อก่อนมันเป็นลายเนาะทีนี้เขาก็ สั่งให้พ่น เอ่อ ให้มันเป็น สีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ก็คือสีฟ้า สีฟ้าน้ำเงิน อันนี้ก็รอนะคะ เอา ขึ้นข้างบน เพราะว่าตัวรถนี้ก็ขัดนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ทำสีใหม่นะทุกคน ไม่ได้ทำสีใหม่นะ อันนี้ขัดให้นะคะ ขัดให้มันเงา มันพอเราใส่ สี พอเราใส่กันชนที่เราทำสีใหม่ให้ คือมันจะสวย มันจะเด่นกว่า พวกเก่าๆเนี่ย นี่เราก็ขัดหัวให้นะคะ ช่างนกก็ทำการขัดหัวให้แล้วก็ มันก็จะเงาเงาขึ้นมานะคะ เมื่อก่อนมันก็หยาบๆนะคะ นี่มันก็ลื่นขึ้นมาหน่อยนะคะ ใส่น้ำยาขัด มีเครื่องเขา ขัดนะคะ มันก็จะเงาขึ้นมา วันนี้ก็มีเหล็กนะคะ เข้ามาส่งเนาะ เหล็กนะคะ เหล็ก ส่งอยู่หน้าบ้านนะคะ จะพามาดูมุมหน้าบ้านกัน มุมหน้าบ้านของเรา นี่ อันนี้เป็นแหนบ น่าจะใส่กับ กระบะ แล้วก็เหล็กนะคะ เหล็กเอามาส่งเมื่อตอน เอ่อ กี่โมง สิบโมงนะคะ สิบโมงนะคะทุกคน ก็รอติดตามนะคะ เอ่อ เขาเรียกอะไร นี่ กระบอกดัมมาแล้วค่ะ กระบอกดัมมาส่งแล้วนะคะ ดัมที่น่าจะเป็น เอ่อ กระบะ คือช่างกระบะเลยอะไรประมาณนี้ หรือว่ายังไงยังไม่ ยังไม่เข้าใจในรายละเอียดของช่างนกนะคะ แต่รู้แต่ว่าเอามาทำกระบะ ดัมขนยางพารานะคะ ที่ลูกค้า เอ่อ ที่ลูกค้าเพิ่นส่ง อัน ไม่รู้ว่าอันนั้นเป็นเงินมัดจำหรือว่าเป็นเงินค่าแรงทั้งหมดนะคะ ที่ ที่เสี่ยนกลง ลง อ่า สลิป แล้วก็ลงที่ว่ารับงานอีกหนึ่งที่ก็คือกระบะนะคะ นี่ เหล็กพร้อมค่ะ เอ่อ เขาเรียกอะไร กระบอกดำนะคะ อันนั้นก็ปั๊มนะ น่าจะเป็นปั๊มเนาะทุกคน อันนี้ก็กระดำ ตอนนี้ก็ ลูกค้าก็เข้าช่างเยอะอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็ยังคงคงที่อยู่นะคะ คงที่อยู่พวกเรื่องของเหล็ก นะ เหล็กก็ยังคงที่ยังไม่ขยับขึ้น ยังไม่ขยับลงก็คือยังยังคงที่อยู่นะคะ ยังไม่ได้อ่า ขึ้นแบบ มันนิ่งอยู่ประมาณเดือนหนึ่งแล้วค่ะ ก็ยังโอเคอยู่นะคะ ยังพอถูๆไถๆไปได้นะคะทุกคน นี่ค่ะ สร้างเหตุงานนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ เข้ามาตกแต่งเพิ่มเติมแบบนี้นะคะ มีรถแล้ว เออทำรถอะก็ทำเสร็จสรรพหมดแล้วนะคะ มาตกแต่งเพิ่มนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้นะคะ ติดต่อมาทางช่างนกเลยนะคะ เราก็รับนะคะ มาต่อท้ายเสริมนะคะ หรือว่าทำดัมกระบะดัมหรือว่า เอ่อมาหัวคัสซีเราก็รับนะคะ หัวคัสซีเนี่ยเราก็รับนะคะ ขึ้นกระบะ ส่วนมากโบจะรับงานพวก ที่ช่างเขาถนัดนะคะ ก็คือ งานคอกเนาะ งานคอกแบบหัวคัสซีทำคอกเป็นวัวเป็นควายเออรถคอกเงี้ยเออทำได้นะคะ ทำได้นะคะ กระบะคอกเงี้ยได้นะคะ ดัมก็คือดัมปิกอัพนะคะ ยังไม่ เพราะว่ายังไม่เคยทำดัมอ่าหกล้อนะคะ ไม่เคยนะคะทำแต่ดัม อ่าปิกอัพนะคะ ก็ คันแรกก็จะเป็นของพ่อนะคะ ที่ เอามาลองนะคะ ก็คือพ่อเอาไปขนวัวแล้วนะคะทุกคน นี่ค่ะ ก็ ทำมาเรื่อยๆนะคะทำมาเรื่อยๆเนาะ อันนี้แท้ อันนี้ก็เป็นคันแรกเหมือนกันนะคะ ที่ยังไม่ได้เอาไปขนควายนะคะนี่อันนี้คันนี้นะคะ ก็จะบอกเลยว่าเป็นมองผิวเผินนะเราไม่รู้หรอกนะคะ ว่ามันเป็นดัมนะคะ เพราะว่ามันเป็นกระบะตัวเดิมนะคะ อันนี้พอเรามามองดูข้างล่างมันก็จะเป็นดำนะคะ ทุกคนไหนล่ะ ชุดดำเขาอยู่ข้างหน้า ไอ้รุ่นเนี้ยค่อนข้างยากนะคะ มันต้องเอ่อทำทุกคันแหละนะคะ ทุกคันนะคะกับจะแต่ว่ายี่ห้อเนี้ยทำยากเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราต้องสร้างสร้างเอ่อถังน้ำมันขึ้นมาใหม่นะคะทำถังน้ำมันขึ้นมาใหม่เนาะทุกคนเนาะเราต้องมีที่ใส่ที่อันนี้ถังน้ำมันนี่เห็นบ่นี่เราก็ทำขึ้นมาใหม่นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากมาทำก็สามารถติดต่อกับช่างนกได้นะคะ ทุกคนก็ถามรายละเอียดกับช่างเลยนะคะ เพราะว่าโบก็ไม่ค่อยรู้ราคาเรื่องเหล็ก แล้วก็งานที่รับนะคะ ส่วนมากก็จะมีแต่ช่างนกนะคะ ที่ตัดสินใจแล้วก็รับงานนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ช่องสาวโบสายลุยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย